สวัสดีครับ มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ถามว่าการที่เราเอาเมล็ดมาปลูกเองหรือที่เขาขึ้นนะครับ ตามบริเวณโคนต้นเนี่ย เอามาปลูกแล้วเขาจะเป็นลูกไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพระต้นนี้นะฮะ ต้นนี้ผมเอาต้นเมล็ดนะครับ ที่เขาขึ้นเองตามท้องร่องนะครับ เอามาปลูกนะครับ ก็ปลูกนะครับ ตั้งแต่ปี ห้าสิบหกถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณนั้นนะฮะปีห้าหกตอนนี้ปีหกห้านะครับ ก็ร่วมๆสิบปีแล้วนะครับ อาจจะยังไม่ถึงฮะผมอาจจะจำเวลาไม่แน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องผลผลิตกันนะครับ ก็คือตั้งแต่ปลูกมานะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็น้ำท่วมตลอดนะครับ ชั้นล่างเนี่ยเราก็จะไม่ได้ผลผลิตนะครับ เขาก็เป็นลูกออกมาบ้างนะครับ แต่ว่าเรามาดูกันฮะปีนี้ครับน้ำไม่ท่วมเรามาดูกัน เห็นไหมฮะนี่ลูกที่ออก จะเห็นว่าลักษณะลูกนะครับ จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ลูกใช้ได้นะครับ ความดกนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ทลายนะครับ ก็คือหนึ่งหนึ่งชั้นเนี่ยเป็นแค่สี่ทลายโดยปกติแล้วนะครับ บางสายพันธุ์ก็ให้แค่หกถึงแปดทลายเหมือนกันนะครับ ก็ถามว่า ก็ยังดีที่เป็นลูกแต่มองเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ผมว่าไม่คุ้มเนื่องจากชั้นต่อไปเนี่ยเห็นไหมฮะ เขาจะทิ้งช่วงนี่ก็เป็นดอกตัวผู้นะครับ ข้างๆนู้นก็เป็นดอกตัวผู้ รอบคอนะครับ อาจจะมีดอกตัวเมียมาสักดอกหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็จะทิ้งช่วงนะครับ นี่ก็คือกินปุ๋ยเหมือนกันนะครับตัวนี้ผมก็จะใส่ หนึ่งกิโลนะครับ ต่อเดือน แล้วก็โบรอน สองขีดนะครับ แมกนีเซียมครึ่งกิโลนะครับ โดโลไมต์ สองกิโลนะครับ ใส่เท่าต้นอื่น แต่ผลผลิตไม่เท่านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ว่า สงสัยนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างนะครับ ให้ให้คิดกันนะครับ สำหรับส่วนตัวผมผมคิดว่าไม่คุ้มค่านะครับ ให้เราซื้อต้นพันธุ์มานะครับ ก็จะให้ผลผลิตที่ดกและก็คุ้มค่ามากกว่านะครับ นี่ก็ดูโดยรวมลักษณะต้นนะ เดี๋ยวก็ผมก็จะดูแลต่อนะครับ ดูแลต่อไปเรื่อยๆว่าเขาจะผลผลิตเป็นยังไงเพิ่มขึ้นไหมนะครับ แล้วก็จะพยายามนะครับ อัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ